Hello สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ LGR เลยดิตออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้อัพคลิปมา สองสาม วันไม่รู้เพื่อนคิดถึงกันหรือเปล่านะ ก็คือเอิมนั่นแหละนะ ไปฉีดวัคซีนเว้ยเพื่อนเราแบบ ก็ต้องพักกันเนอะ เราคือนอน <laughs> กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็แต่ก็ยังหาอยู่นะว่าแบบเออมีเกมไหนน่าสนใจ ที่จะเอามาแบบ รีวิวบอกกล่าวเพื่อนๆนะ ก็ได้เกมนี้มาเลยนะ ชื่อว่า GREEN BELI นะอ่ะก็จะเป็น เกี่ยวกับเกมแนวอ่าคล้ายๆ Axie นะเออถ้าให้มองง่ายๆนะคล้ายๆ Axie นะ เพราะว่ามันจะมีความสามารถอ่าในด้านของ อ่าตัวละครเนาะไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของมันขาตาหัวอะไรประมาณนี้นะ มันจะมีแบบความสามารถแต่ละตัวที่แตกต่างกันออกไปเนาะแล้วก็จะมีแต่ละธาตุด้วยนะอ่ะ แล้วเจ้าตัว GREEN BELI เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะ ก็คือโปรเจกต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยโลกนะอ่าช่วยให้เราได้เงินแล้วเราก็สามารถช่วยโลกได้ด้วยนะ ซึ่ง เขาก็ผ่าน CertiK ไปแล้วนะ นี่ Audit by CertiK เนาะแล้วก็อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Doc อ่าเราจะเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อน นี่ก็คือโปรเจกต์เนี้ยเขามีตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แล้วนะ เออ แล้วเขาก็มีแคมเปญในการช่วยโลกเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะ โดยเราสามารถดูได้จาก ไปไหนแล้วนะ หาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอหาแป๊บหนึ่ง เออ จะมีข่าวอยู่นะ ตรงไหน เออ ตรงนี้นะ ตรง stat ตรงนี้นะ ก็คือเนี่ย เขาได้ช่วย อ่า ช่วยโลกโดยการ อ่า ช่วยเต่าหรือเปล่า ใช่เต่าไหมวะเพื่อน เออ น่าจะใช่นะ เออ เนี่ยแล้วคือคนกดไลค์ก็ถือว่าเยอะเลยนะ แบบ สองแสน อ่า การเข้าถึง สิบเอ็ด ล้านเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วเขาก็มีเพจ อ่า เพจ Facebook นะ ที่คนติดตามมากกว่า หกหมื่น คนนะ แล้วก็มี Green Map ด้วยนะ อ่า รวมไปถึงแคมเปญที่เขาแบบตั้งไว้ตั้ง ห้าสิบ กว่าแคมเปญทีเดียวนะ ถือว่าเยอะเลย แล้วก็ที่น่าสนใจคือเขาอ่า โหวตได้อันดับที่หนึ่งด้วยนะ เออ จาก อ่า ซี อี โอ Axie นะ เออ ที่เขามีกิจกรรมนะ เขาก็ได้ที่หนึ่งด้วยนะ ก็โอเคเลย แล้วก็ในส่วนของทีมเนี่ย ส่วนมากนะที่เห็นก็จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าแบบเป็น dev ประเทศอะไรนะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าได้ถ้าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาแจ้งในแฟนเพจ Facebook ละกันเนาะ อ่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเพจ Facebook แล้วนะ ชื่อว่าเพื่อนเล่น เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ฝากไปติดตามกันด้วยเนาะ เพราะว่าส่วนมากเราจะอัพข่าวในนั้นมากกว่าเนาะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดเป็นคลิปอะเนาะ เออ ก็จะเป็นเนื้อหาอัปเดตนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นแหละเนาะ แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่านแฟนเพจเลยนะ อ่ะ แล้วก็ back ของเขาเนี่ยค่อนข้างหนาอยู่นะเพื่อนๆ ใครที่รู้จักนะก็ อ่า เออ ก็น่าจะรู้จักอะ แต่ว่าส่วนตัวไปสืบมาแล้วนะ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ นี่เห็นป่ะเนี่ย ที่เขาได้อันดับหนึ่งเนี่ย จากการชนะโซโลนาเฮเคตอนนะ ตอนตรงนี้เลยนะ ที่เขาชนะล่าสุด อ่ะ ก็ถือว่า back ของเขาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ partner จะเป็น partner ใหญ่ด้วยนะ ที่เขาพูดมาแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะ ว่าจะเป็น partner อะไรที่บอกว่าใหญ่นะ แต่ตอนเนี้ย partner ที่เขามีมันก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูหน่อยละกันนะ อ่ะ ใครที่รู้จักอันไหนอะไรยังไงนะ ก็สามารถตัดสินใจได้เนาะ อืมซึ่งคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะคะ ก็เป็นแค่การรีวิว แล้วก็การบอกข่าวสารว่าเกมนี้กำลังมานะ เป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะ เออ เพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอาเองนะ อืม โอเค ส่วน อ่า เหรียญของเขาเนี่ย ก็คือเหรียญ กรีนเนาะ ขอเรียกเป็นเหรียญกรีนแล้วกันนะ มันสั้นดีนะคือแบบมันย่อเป็น จี อาร์ บี อี นะ มันมันเรียกยากว่ะเพื่อน ก็เรียกเป็นเหรียญกรีนละกันนะ ก็จะมี tokenomic เหรียญด้วยนะ อยู่ไหนนะ อ่ะ นี่ ก็ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น private sale เก้าแสน นะ public sale อีก แปดหมื่น นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ seed sale ด้วยนะ ที่จะมาภายในเดือนนี้นะ เพื่อนเดี๋ยวเราไปดู road map กันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่าเขาแบ่งอะไรเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งตรงนี้นะ อ่ะ ทีมกับ อ่า advisor เนี่ย คือเหมือนจะล็อกไว้ หก เดือนนะ ถึงจะได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะ เออ น่าจะอย่างนั้นนะ ถ้าเราบอกผิดอะไรยังไงก็บอกตักเตือน ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเสริมให้เพื่อนๆได้นะคะ เออ เพราะว่าบางอย่างเราก็อาจจะตกหล่นหรือว่าไม่รู้เนาะ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของอ่ะตัวเกมบ้างเนาะว่ามีอะไร แต่ตอนเนี้ยตัวเกมยังไม่เปิดนะ ซึ่งจะเปิดในปีนี้แน่นอนนะ ในระบบ พี วี พี ก่อนเนาะเออซึ่งเขาบอกใน roadmap นะ เดี๋ยวเราไปอ่านละเอียดละเอียดกันอีกทีอ่ะแต่ตอนนี้สามารถอ่าเล่นได้ในส่วนของการ stake เนาะก็คือการทำแบบฟาร์มเนี่ยแหละ เอาเหรียญไป stake นะเออนี่ก็จะมีอยู่สี่ pool นะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ก็จะมีเหรียญ Green เนาะแล้วก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที กับเหรียญ Green นะ แอล พี Token แล้วก็ เอ็น เอฟ ที แอล พี นะก็สามารถเลือก stake กันได้เลยนะอืมนี่เพื่อนๆก็สามารถมาดูเกม concept ของเขาได้นะ มันก็จะประมาณนี้นะอ่ะก็ถ้าละอ่านละเอียดละเอียดเนี่ยคลิปก็คงจะยาวมากๆนะ เพื่อนก็มาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะอ่ะบางอย่างเผื่อเราจะแบบอ่านข้ามไปด้วยเนาะก็มาตักเตือนกันได้นะอืมโอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ land ด้วยนะ เพื่อนที่เขาจะเปิดนะเออซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่าถ้าคนที่มี land เนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าคนที่ไม่มี land หรือซื้อมาแล้วปล่อยเช่าหรือยังไงนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามในอนาคตอีกทีหนึ่งนะว่าในส่วนของ land เนี่ยจะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วในส่วนของ เอ็น เอฟ ที item เนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวละครนู่นนั่นนี่นะก็ต้องเป็น เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะ ซึ่งสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนทำกำไรได้นั่นเองอ่ะแล้วก็จะมีหมวดหมวดหมู่ของการฟิวชั่นด้วยนะ ก็จะเป็นการอ่ายังไงดีอะเหมือนรวมอะรวมตัวละครอะหนึ่งดาวกับหนึ่งดาวรวม แล้วก็ใช้เหรียญ Green ในการรวมเนาะ ก็เหมือน breed อะการ breed ตัว Axie นั่นแหละเนาะ แล้วก็เราจะได้ตัวใหม่ เออ เข้ามานั่นเองนะ ก็ถือว่าอันนี้ทำให้เหรียญมันราคาไม่ตกเนาะ เออ เหรียญมันจะได้มีคนซื้อตลอดเหมือน เอส แอล พี เนาะ เออ อันนี้ก็เขาวางคอนเซ็ปต์มาค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ โอเค แล้วก็นี่ที่เราบอกนะ นี่ การ breeding กับ fusion เออ มันต่างกันเว้ยเพื่อนโทษทีนะ คือ breeding อ่ะ เราจะใช้ตัวเดิมใช่ไหม บวกกับเงิน เราจะได้ตัวใหม่ที่มีแบบ อ่า option เสริมเพิ่มเติมกว่าอันเดิมอ่ะ เออ แต่ถ้า fusion เนี่ยคือการอัพ อ่า เลเวลขึ้นไปอีกเนาะ ก็คือการเอามารวมกัน แล้วใช้เหรียญในการที่จะแบบว่าฟิวชั่นนะ แล้วมันก็จะได้ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเอง งงไหมอ่ะ เออ ถ้างงยังไงก็บอกกันได้นะเพื่อน บางทีมันก็นะ อธิบายงงเหลือเกิน อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมด อ่า พี วี พี เนาะ ที่เราจะได้เล่นก่อนโหมดอื่นๆเลยนะ อ่า ก็จะเป็นการ battle กับ อ่า บอสนั่นเองนะ ซึ่ง damage เนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะ เนี่ย มันจะมี boss name ตืดๆๆ แล้วก็ damage ตรงนี้นะ อ่ะ ในส่วนของ gameplay เนี่ย ตอนตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีนะ ถ้ามียังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนะว่ามันแบบเล่นยังไง แต่เดาว่าน่าจะเป็นการกดเลือกตัวละครให้ไปสู้กับบอสหรือเปล่านะ อันนี้ก็ ยังไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะอ่ะ เพราะว่าเขาก็บอกแนวๆประมาณนี้นะ number match and reward in a day is limit นะ แสดงว่าอาจจะมีเรื่องของ energy เข้ามานะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มี energy เนี่ย คนมันก็จะแบบโอ้โหเล่นกันทั้งวันยับเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อเหรียญได้แล้วนะ ตอนนี้นี่ เขาก็จะบอกว่าสามารถซื้อเหรียญได้step หนึ่งก็คือเข้าตรงนี้แล้วก็ล็อกอ่า login connect กับ MetaMask นั่นเองเนาะ แล้วก็สามารถ swap ใน PancakeSwap เพื่อมาเทรดได้นะ อ่า นี่ เขาก็จะมีบอกหมดเลยนะสำหรับใครที่อยากจะ stake pool ไหน อ่ะ ก็มาดูรายละเอียด pool นั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญของเกมเนาะ เหรียญ เหรียญ อ่า pool เหรียญ Green นะ แล้วก็ pool เหรียญ Green กับ บี ยู เอส ดี นะ อ่ะ ก็ ใครที่อยากจะ stake อันไหนก็มาอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ละกันเนาะ เราจะไม่แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ เผื่อแบบ เออ อยากให้เพื่อนๆเข้ามากดลิงก์เองดีกว่าเนาะ มันจะได้ปลอดภัยด้วยนะ อ่ะ พอเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อน เราก็ connect wallet ได้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกอ่า stake ได้เลยนะ แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ซื้อเหรียญเลยนะ เดี๋ยวว่าจะซื้ออยู่นะ แต่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้อเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เออ คือตังค์ไม่ค่อยมีไว้ช่วงนี้แบบอย่างที่รู้ๆกันอยู่ <laughs> แต่ละเกมคือเหรียญลงแบบลงหนักหนามาก อ่ะ แล้วในส่วนของ ฮีโร่นะที่เราบอกเนาะว่ามันจะมีในเรื่องของดาวเรื่องของคลาสเรื่องของ Reality เรื่องของอ่า Genius นะก็คือแบบอ่ายังไงอะความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าในส่วนของผมนะอ่า อ่า deco อันนี้ก็เหมือนจะเป็นความสามารถนะของน้องเนาะเออแบบการติดคงติดคิอะไรอย่างเงี้ยแต่ละตัวก็จะมี damage ที่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นขา body hand face นะสรุปมีหกส่วนนั่นเองนะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมาอ่านรายละเอียดได้ว่าส่วนไหนคืออะไรนะอ่าอย่าง สมมติยกตัวอย่างเป็นมือละกันนะมันจะเป็น stat ของการฟาร์มเนาะช่วยให้เราสามารถได้รับเหรียญโทเค็นมากขึ้นในการฟาร์มใน pool นั่นเองเนาะสำหรับใครที่จะแบบเอาตัวไปฟาร์มใน pool ในอนาคตอาจจะมีนะก็จำเป็นจะต้องหาตัวที่มันมีมือเป็น farming เนี่ยอ่าแต่ถ้าใคร เน้น พี วี พี ใช่ปะก็จะต้องเน้นขากับความสามารถของน้องเนาะในการติด crit damage แล้วก็ crit rate นั่นเองเนาะก็สามารถมาอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของคลาสนะที่ ธาตุไฟก็ชนะดินดินชนะอ่าอะไรวะ metal หินเนาะหินหรือเหล็กเออแล้วก็เหล็กชนะน้ำน้ำชนะธาตุไม้อะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะมีในความเป็นดาวข้างในอีกนะเออก็ มาอ่านกันดูนะเพื่อนนี่เขาก็จะบอกหมดเลยนะ อ่ะซึ่งรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดมากๆนะแล้วก็ในส่วนของดาวเนาะก็จะมีหกเลเวลนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหกเลยนะอ่าแล้วก็อันนี้อย่างที่เราบอกเนาะว่าในในส่วนของความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะอ่ะโอเคสำหรับรายละเอียดเจ้าตัว document นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะถือว่ามันแบบเยอะมากๆนะนี่พยายามจะพูดเร็วที่สุดแล้วนะก็โอ้โหกินเวลาไปประมาณสิบนาทีเลยทีเดียวนะนี่ยังไม่ละเอียดนะเพื่อนๆเออแต่เราว่าเจ้าตัว character เขาน่ารักพอพอควรเลยแหละนี่อันนี้ธาตุไฟนะนี่แล้วก็อันนี้ธาตุดินอ่านี้เหล็กแล้วก็น้ำน้ำน่ารักมากเลยแล้วก็จะเป็นธาตุเอ่อธาตุไม้ใช่ปะเออใช่โอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะฟีเจอร์ที่เขามีให้เราเล่นตอนนี้ก็จะเป็นการฟาร์มก่อนเนาะแล้วก็จะมี gaming เออลืมให้ดู roadmap เพื่อนๆเดี๋ยวหน้าไหน roadmap อืมเอออยู่นี่ roadmap เนาะอ่ะตอนนี้ที่เขาติ๊กถูกเนี่ยก็คือทำไปแล้วนะอ่าตอนนี้ถึง คิว สาม แล้วนะกำลังจะเข้า คิว สี่ นะซึ่ง คิว สี่ ก็สิ้นปีนะที่เราจะเห็นเลยนะตอนนี้ที่เขาทำไปหมดแล้วเนี่ยก็มีมีตามนี้นะเออ พีทรง presale เนี่ยไปไปหมดแล้วนะ Public Sale สิไม่ใช่ Presale Public Sale อ่ะไปแล้วนะซึ่งเราก็ไม่ทันเหมือนกันนะเพื่อนเอออ่ะก็ตอนนี้ใครที่อยากจะเข้านะก็สามารถเข้าได้นะเพราะว่าตอน คิว สี่ เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของการขาย Seed Tree Seed นะอ่ะแล้วก็จะเป็นการเปิดตลาด เอ็น เอฟ ที Market นะจากนั้นก็จะเป็นอ่า Beta พี วี พี นะแล้วก็จะมีการอ่า Breeding แล้วก็ Fusion ตามมานะรวมถึงอ่าการ Play to Earn นะ พี ทู อี นั่นเองเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Land ตามมานะอ่าแล้วสุดท้ายในส่วนของปีนี้นะก็จะเป็นการอ่าหาสปอนเซอร์รายใหญ่ของเขาเนาะรายแรกอ่าก็เขาว่าอย่างนั้นนะอืมและในส่วนของปีหน้าก็จะเป็นการ cross chain แล้วก็มี championship นะเออเยอะเลยนะะตามนี้นะโอเคก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนเออแล้วก็โซเชียลก็อยู่ตรงนี้เลยนะตอนนี้เขามีลง whitelist ด้วยนะเพื่อนใครที่ยังไม่ได้ลง whitelist แล้วอยากลง whitelist ก็สามารถลง whitelist ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเปิดลงอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเนาะเราก็จะไม่มานั่งทำ whitelist ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะทำกันเป็นแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับการลง whitelist เนาะอ่ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเพื่อน เออสำหรับเจ้าตัวเกม GREEN BELI นะ เออ น่าสนใจมากๆเลยนะ ส่วนตัวคิดว่ามันดูมันดู work นะ เออ ค่อนข้างที่จะมี back หนา แล้วก็ dev ทำงานน่าจะโอเคนะ อืม ดูจากการที่ได้ที่หนึ่งของอ่าการแข่งขันแล้วนะ แต่อะไรก็ไม่แน่นอนนะเพื่อนๆ เพราะว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงทุกๆอย่างทุกๆเกมนะ ไม่ว่าจะเกมนี้หรือเกมอื่นๆเนาะ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาเกมนี้แล้วก็ตัดสินใจกันดีๆเนาะ ใครที่จะลงทุนก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้เนาะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เพื่อนอย่าลืมกด Subscribe ให้ LGR เลเกเรียนออนไลน์กันด้วยนะ เราจะกดทู หนึ่งหมื่น Subscribe กันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย